มาเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดคือเก่านั่นละ บ้านเมืองเพิ่นอันไปงานอันนั้นตัว ลอยกระทงมื้อนี้ มื้ออื่นลอยกระทงแต่ว่ามื้อนี้มันมีงานอันนั้นงานอันนี้อยู่วัดแหม เจ้าของเพิ่นมาเก็บเห็ด คิดเอาโลด มักส่ำใดคิดเอาคิดเอาพี่น้องเอ้ย มามาเก็บเห็ดเป็นหมู่กันเด้อจ้าเด้อคืนวันก่อน ก่อนคืนลอยกระทงเด้อนี่ ได้สี่ดอกละจ้า เก็บหอมรอมริบจ้า มีแต่ดอกเล็กดอกน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ซ้ำนี่ หมด ขาจังใดนี่ดอกน้อยๆนี่ อืม อ้ายว่ามีแต่ขาผันวันนั้นเราเห็นดอกนั้น <laughs> เฮาเพิ่นเห็นดอกนี้ พี่น้องนี่ดอกหนึง เห็นบ่นี่เออน้ำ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  นี่โอ้น้ำเบิ่งเบิ่ง น้ำกกอันนี้ไหม พี่น้องเบิ่งขี้เข็บ เห็นบ่นั่น ขามันอยู่บ่ เออไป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 มันให้ข่อยมันหมานเด้อ เออ นี่นี่ไปไผไปมันเอาขี้เข็บตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดน้ำหมากพี่น้องแต่ว่ามันขึ้นล่าแล้วนี่ เนี่ย เอาเนาะนี่ เฒ่าแล้ว เก็บก่อน พอแนวงามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พูดา อดบ่ได้อดบ่ได้ เก็บซะ นี่ เบิ่ง โอ้ยดอกใหญ่แท้วะ มันดอกใหญ่มีแต่ขี้ดินกะสร้างมัน ไปล้างเอา เมื่อนั้นเก็บผัดใส่ไข่กะแซ่บอยู่ ผัดใส่ไข่มันแซ่บผัดใส่ไข่มันแซ่บ มีห้อยคนเก็บอยู่ตลอด ว่ามันเก็บแต่เจ้าของ นี่โพดปวกพี่น้องได้ยินเสียงเพลงบ่นั่น เพิ่นเอาบุญเอา เจ้าของหังมาเก็บเห็ด ก็สร้างแล้ว ข่อยก็อยากมาเนาะ จักหน่อยข่อยจังสิไปเอาบุญ นี่ ที่มันเก็บให้มันปูล่ะพาพี่น้องเก็บให้มันปูละเมิน ทั้งปวก เปิดปวกขึ้นข่อยเด้อบัด ปะปะไปเอาหม่องใหม่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะปวก บื้ย ปะ อื้อแวหนีกัน มึงติล่ะ งามคักดอก ตัดขาบ่ทันหมู่สิบ่ท่า เดี๋ยวจั่งไปตัดยามล้าง ไป ไปเอาหมู่ทางหน้า พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าพื้นให้พูดอะ รอดไปรอดมามาพ่อจังสิล่ะ โอ้ยก็ว่าสิ หนีจากป่าให้มันปูแล้วดิ ลากออกกัน แหงไปหนาแหงพ่อใหญ่เอา พูดอะ โอ้ย สงสัยเราจะไม่ ต้องเป็นเห็ดมันปูนี่แหละ ผู้ใดบ่ถ่าก็อย่าถ่า ผู้ขาเก็บให้มันปู ไปละบ่ เห็ดก็คืองามแท้ล่ะ นิ่มเสียวไปผัด ย่านอายบ่ถ่า เอ้า ปาดมันคืองามแต่พี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆไหม เบิ่งอันผุนบาด นี่ไปไปก่อน พ่อก่อน นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง ทีละนิดทีละหน่อย เอา ฟงซ้ำ เฮาได้แล้วเฮาได้แล้ว อุ้ย นี่ บานกันนั่นดอกหนึ่ง นี่ อ้อมไปอ้อมมา เฮ็ดอึดที่พี่น้องมือนี่ คันบ่ได้ให้มันปูมันบ่มีแนวใส่นั่น นี่จังสิ ปไปเรื่อยๆล่ะเฮาเสียงเพลงก็ ฟังเพลงไปนำเพลงอยู่วัดก็เอาเสียงเพลงเป็น เป็นจุดหมายว่า เฮาต้องเฮาต้องสิบ่หลงดงอะแหมว่าเสียงเพลงอยู่วัดเด้อน่ะแหม ไป โอ้ยบ่ได้ว่ามันเห็ดไข่ ลุงปีลุงปี เห็ดปวกดอกหนึง ฮักกะแหลมแหลม หาแบบใดล่ะ พี่น้องเฮามาเอาดอกนี่สองดอกไหม <laughs> เอามันขายาวๆ
ขายาวอยู่บ่
นี่แบบสิ
เออ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเฮาพี่น้องเฮามากิน ให้อ้ายให้อ้ายหาหมู่มัน
เฮ้ยฮั่น
กี่ดอก
หลายดอกอยู่
แน่
ล่ามไปทางพุ่นบ่
ปะเพิ่นว่าเพิ่นพ้อหลายดอกอยู่ เฮาก็ไปหาบัด ปะไปเบิ่งเห็ดปวกนำ นำอ้ายอีสาน
ต้องไปนำเด้อ
เดี๋ยวอ้าย ไปเบิ่งนำอ้ายอีสาน
หาตัวอยู่ หลายดอกก็เป็นยุ่ง
ไปละทางไปก็ได้ โอ้เขาคือบ่เหยียบมาเนี่ย โอ้งามงามพี่น้องเอ้ย
พุ่นดอกนึง
คืองามแท้พุ่น
แต่ทาย
อันไอ้อีสานวินเทจเพิ่นเห็นได้จ้าเฮาก็ไปติดตามช่องเพิ่นเด้อมื้อนี้เพิ่นสิเก็บให้เบิ่งอยู่ช่องเพิ่น เจ้าของก็สิบ่ บ่เก็บดอกเพราะว่าเห็ดเล่า ให้เราเป็นผู้กิน พุ่นลุงปีอยู่ทางโพ้น นี่พี่น้อง <laughs> ฮ่า อันนี้อ้ายอีสานวินเทจเราเก็บ งามงาม
อืม มันก็เป็นน้ำเพียงดอก
บ่แน่ใจเด้อน นี่หันตรงดอก นี่ดอกนึง
นี่ดอกหนึ่ง
ไม่ใช่ฝึกจิกไง
ใช่
นี่ดอกมีดนะ
นี่นะ
เออ
ไม่เห็นดินี่ นี่ปกกิ้งง่ายบ่แบบ
พุ่นดอกหนึ่งพี่น้องพูนขาวๆพุ่น
เห็ดปวกจิกอีหยังแบบ
สองดอก
พวกหนุ่มหันหนุ่มพออีหยัง
สามดอกอ้าย
เอามันกำลังขึ้นนี่
พี่สี่ดอกพี่ตุมุติมิอยู่
ค่ำค่ำ
ห้าดอกอ้ายพี่น่ะ
ไก่
ข่อยดีใจ
อ๋อหนุ่มไม่เห็นสมอไอ้ต้องเห็นเรื่องตอน
นี่อีกดอกนึง
นี่ดอกหนึ่งบานนี่ดอกหนึ่งอยู่ซื้อมือนี่
อืม นี่
ขาก็แล้วขาก็แล้ว
นี่ เออ
มันอีกเอง
แล้วก็ เสียวะ เออนี่ ไอ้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 เปล่ามันมีสองดอกนี่นำกันนั่นเออ
นี่วะ
<laughs> ข่อยมีเสียมอยู่เด้
มันตื่นๆ
ขามันคือสั่นจุกุดีเถอะวะเหมือนแล้วบ่
เหมือน
ย่างดอกขา ใช่ โอ้ยคือเป็นตาหักแท้ เฮ็ดตู้โมอยู่อ้ายว่าแม่นโจ จะเหยียบมันหรอบ่ พี่น้องฝากอีสานวินเทจไปเบิ่งช่องเพิ่นเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวก็สิหาต่อไปหั่นล่ะ
เมื่อแล้วบ่
ป่ะตอนนี้ซองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนึง
นี่บ่
อืม <laughs> พี่น้อง มึงดอกเฮ็ดเนี่ย
หมดแล้ว
คือตาลิตนแถววะ <laughs> แต่งามอยู่ พี่น้องพี่น้อง อ้ายพ่ออีกแล้ว เอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอก
โอ้ มันไปจังสั่น เฮาก็ไปเบิ่งนำเราแน่อยู่ตะโพนบ่เย็น
นั่นดอกหนึ่งที่ตีนกัน
ใส่
นี่นี่เนี่ยยากครับแม่
ย่างเขามา
มองใบตองเหลืองๆ
โอ้นี่พี่น้องเริ่มต้นดอกนี่ดอกที่แรกแล้วก็ใส่อ้ายโอ้พุ่นน่ะ
นี่แล้วก็นี่
โอ้หลาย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 
หาท้ายเลยเจ้า
มันอยู่แต่น้ำโพน นี่
นี่นี่ก็แม่นบ่ นี่แนวกินมัน
โอ้แนวกินมัน อ้ายดอกนั้นคือใหญ่แท้
จาก อืม
นี่ เจ็ดแปดดอกพุ่นดิอยู่กลางโพน พี่น้อง <laughs> พี่น้องว่าง พุ่น
นี่ มันคือเกิดกลางโพดทั้งสี่
มีแต่มี มีแต่ไออีสานวินเทจพ่อเจ้าของว่าพ่อพี่น้องสิให้เบิ่งดอกหนึ่งง่ายไง หมดลิ้น
ลองไหม
พุ่นเดี๋ยวใส่อายอยู่มือเจ้า พุ่นนะ พี่น้องเบิ่งดอกนั่นบาน เป็นจูกุอยู่ อุ้ยงาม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 
ต้องไปไปตะบนกระโดด
พุ่นบาน ไอจะไปเอาดอกนั่นเด้อ มันคืออยู่พ่นวะ
คือว่า คือว่าเต็มโพ่นฮะ
เนาะหรือมันสิเกิดอีกอยู่ไอ
บ่ถ้าบ้านปานนั่นหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยสิกิ้มดอกนี่
มันคือเขาคือว่าพอแบบข่อยพอตอนกับพญปีตอนนั้นเนาะ
เว้นเห็นคนละแบบนั่น
จะไม่ปีบ่มีเสียมันในมือนั่นน่ะ
ไอ้ดอกนี่ข่อยเอา
เออ เอามันคือเกิดทั้งโพ่นทั้งสี่
นี่พี่น้อง จักมันคืออยู่ทางโพ้นฮะ หาอีกแม่อ้ายมันบ่ทันได้ซอด
หาไสมาล่ะ
หามอง เออ
ทำจังได
ทำจังไดติ ว่าพี่น้อง หาอีก พี่น้องเฮ็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่นะจ๊ะ เห็ดเราเอง เนี่ยโอ้ยหมด นี่จ้าอุ้ย หมุนซะ นี่จ้า พี่น้องเบื้องดอกนี่มาใหญ่โพดใหญ่โพดแท้ คืองามแท้ว่า มึงติล่ะเดี๋ยวมาตะไกลๆนี่จ้า นี่จ้ะ เอานี่ดอกหนึ่งอีหลี เก็บพี่น้องเก็บ ใส่ พี่น้อง โอ้ย
เฮ็ดหยังร้องเพลงกับเพิ่นบ่เป็นเนาะ
ได้ดอกนี่ก็สิพาพี่น้องเมื่อที่บ้าน
นี่ตอนระบายหาไปทำข้างดำ
เนี่ยได้จังสิได้ซ้ำนี่มือนี่น้อพี่น้องน้อคืนวัน
ทางดำกับไป
คืนวันเพิ่นมีสอยดาว
เลาะที่เราจะไปเลาะ
คืนวันเพิ่นมีสอยดาวเฮามาเก็บเห็ดเฮาก็ฟ้าวเมื่อเพราะว่าเฮาอยากอายเพิ่น
ร่มคลิปเอาลงเลยได้ป่ะเอาได้
บ่ เฮาต้องไปอันนี้ เฮาต้องไปสืบสานประเพณีแน่เฮาก็ฟ้าวเมื่อฟ้าวเก็บฟ้าวเมื่อเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่มาเก็บเห็ดนำกันได้จ้ามื้อหน้าก็สิพามาใหม่คือเก่านั่นล่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นั่นนี่ดอกหนึงเฮ็ด